สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด เจ็ด ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ HITACHI นะตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเป็น HITACHI EX75UR-5 นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสดๆร้อนๆเลยแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะตามภาพของเขาเลยนะฮะมาพร้อมกับสเปคหัวเก๋งแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะก็ได้ขนาดที่แบบว่าเอาไปแล้วใช้งานกันทั้งวันหรือว่าใช้งานกันกลางแจ้งเนี่ยก็สามารถติดแอร์ใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับนี่มาพร้อมหัวเก๋งนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสเปคพิเศษมากๆนะครับเขามาพร้อมกับตัวสเปคแท็กเหล็กนะฮะและก็มีเกียร์ยางหุ้มนะครับแบบนี้นะครับนี่นะฮะซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการใช้งานบนรถนะฮะในแบบว่าบนพื้นปูนนะครับหรือว่าในอาคารหรือว่าบนพื้นถนนพวกนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเวลาที่เขาเดินเนี่ยนะครับลูกค้าครับเขาจะไม่ทิ้งร่องรอยของตัวตีนตะขาบไว้นั่นเองนะครับก็คือพื้นปูนของเราหรือว่าพื้นถนนของเราเนี่ยจะไม่เสียหายนะครับลูกค้าครับหรือว่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะเอาไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานลงเลนนะฮะหรือว่าลงดินแล้วกลัวลื่นนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถยิงน็อตตัวนี้ออกได้เลยนะครับแล้วก็เก็บเกียร์ยางตัวนี้ไว้ได้นะครับอ่าสามารถใช้ได้สองงานนะถ้าเกิดเป็นงานพื้นถนนก็ใช้สเปคนี้ไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครลงดินนะฮะก็ยิงน็อตออกนะครับเอาตัวเกียร์ยางตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะเป็นแท็กเหล็กแบบนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับอ่าใช้งานได้ทั้งสองแบบนะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะมีผานดันมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สเปคอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือในส่วนของบูมของเขานะฮะตัวนี้เขาจะเป็นสเปค ออฟเซทบูม นะครับลูกค้าครับนี่นะสเปค ออฟเซทบูม นะบูมของเขาเนี่ยสามารถสไลด์ไปมาซ้ายขวาได้นั่นเองนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องสวิงตัวรถเลยนะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้นะครับและหน้างานบางที่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบนะครับตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับจะทำงานในที่แคบได้ดีมากๆนะนี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตะขอนะครับยกน้ำหนักตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสายรถขุดญี่ปุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เจ้าตัวนี้กันหน่อยนะครับ นี่ หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับอึ๊บ อ่า มา นี่นะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองขับ test กันเลยนะครับนี่ นะฮะลองผานดันก่อนนะครับ นี่นะครับกดตัวลอยได้สบายๆนะอ่ะลองกดตัวด้วยบุ้งกี่กันบ้างนะครับ อืมอืม นี่นะครับในส่วนของแรงปั๊มของเจ้าตัวนี้เนี่ยยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะลูกค้าครับนี่นะฮะกดตัวลอยขึ้นได้สบายนะครับอันนี้เป็นรอบต่ำนะนี่ให้ดูเลยเป็นรอบต่ำนะครับก็ยังกดตัวลอยขึ้นได้สบายนะครับตัวนี้นะฮะนี่แล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกต่างๆของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับอันนี้สวิงซ้ายขวานะแล้วก็กวักบูมเขาออกนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของออฟเซตบูมนะฮะเราเหยียบตรงเท้าของเขานะครับแบบนี้นะ นี่นะฮะ อ่า ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ครบทุกอย่างนะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะนะครับเวลาทำงานในที่แคบเนี่ยบอกได้เลยว่าคล่องตัวดีมากๆนะลูกค้าครับเพราะว่าสามารถสไลด์บูมแบบนี้แล้วก็ขุดทำงานได้เลยนะครับนี่นะฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับจึ๊บ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ บิดซ้ายนะครับ ขวานะครับ นี่นะฮะในส่วนของตัวเดินก็ถือว่าสู้แรงดีมากๆนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะเป็นรอบต่ำแต่ว่าก็ยังบิดสู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในของเจ้าตัว อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เชฟ นี่ นะฮะสวยนะคันนี้นะครับเนื้อตรงเนื้อตัวเนี่ยไม่ผุนะครับแล้วก็ด้านหลังของเขานะฮะก็แน่นอนมีโลโก้ HITACHI ตีตาแบบนี้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับลูกค้าครับเป็นรหัส สี่ เจ จี หนึ่ง นะอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่ค่อนข้างดูแลง่ายมากๆนะเพราะว่าแน่นอนนะฮะตามไซส์อีซูซุนะครับพวกนี้เนี่ยพวกอะไหล่เอ่ยกองเอ่ยนะครับเราสามารถหาซื้อเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนะครับก็จะทำให้ในส่วนของค่ากองนะฮะค่าอะไหล่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีราคาที่ถูกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญหาได้ง่ายมากๆด้วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับอ่าในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะทั้งสองจุดนี้นะครับก็มาแห้งสวยดีมากเลยนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีทั้งสองจุดเลยนะแล้วก็ในส่วนของเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะลูกค้าครับเขาก็ยังทำงานได้ค่อนข้างแน่นและก็นิ่มดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่าเครื่องสวยปั๊มสวยนะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของแพ control กันนิดนึงนะครับชึบนี่ นะฮะด้านข้างของเขาจะเป็นในส่วนของแพ control นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสภาพของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีหมดเลยนะเนี่ยนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับกริปนะตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ยนะฮะแห้งสวยทั้งคันนะครับเจ้าตัว อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า คันนี้นะครับแห้งสวยทั้งคันนะ นี่นะครับ โซโลช่วงล่างสวยมากนะตัวนี้นะครับไม่มีรอยผุเลยนะ นี่กริปกริปนะบอกเลยกริปนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันของเขานะครับแล้วก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพภายในสภาพเครื่องแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว HITACHI นะครับ อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า คันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกับทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆหล่อมากนะคันนี้นะครับอ่าและที่สำคัญได้สเปค ออฟเซทบูม แบบนี้ไปใช้งานด้วยนะครับก็ได้กับท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว HITACHI อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า ยู อาร์ คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ